หากโลกนี้มีคุณคนเดียว คุณจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรให้สามารถอยู่รอดได้อย่างมีความสุข ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคุณอยู่บนโลกนี้คนเดียวไม่มีใครให้ปรึกษา ไม่มีใครให้พึ่งพา ชีวิตแบบนั้นมันดูน่ากลัวและโดดเดี่ยวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกัน นั่นอาจเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้การเป็นตัวของตัวเอง และค้นพบความสามารถที่แท้จริงของเรา สมมติว่าคุณต้องปลูกอาหารเองหาอาหารเอง สิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องเรียนรู้การเพาะปลูก การหาแหล่งน้ำ และการเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ ในตอนแรกมันอาจจะยาก แต่เมื่อคุณเริ่มลงมือทำ คุณจะเริ่มเข้าใจและสามารถทำได้ดีขึ้นทุกวัน สมมติว่าคุณต้องหาวิธีสร้างความสุขให้ตัวเอง โดยไม่มีใครให้พูดคุยหรือแบ่งปัน คุณจะทำอย่างไร คุณอาจจะเริ่มจากการหากิจกรรมที่คุณชอบ เช่นการอ่านหนังสือ การวาดภาพ หรือการฟังเพลง สิ่งเหล่านี้สามารถเติมเต็มจิตใจของคุณ และทำให้คุณรู้สึกเป็นสุขได้ ดังนั้น ความจริงคือ แม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความโดดเดี่ยว แต่เรายังสามารถสร้างชีวิตที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ การกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการค้นพบว่าตัวเราเอง มีความสามารถมากกว่าที่เราคิด สุดท้ายนี้ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าโลกนี้จะมีคุณคนเดียวหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเอง เพราะคุณคือคนเดียวที่รู้จักตัวคุณเองดีที่สุด และคุณคือคนเดียวที่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจและพลังในการสู้ชีวิต